ไหนเดี๋ยวจะลองเดี๋ยวจะลองแหล่แหล่อวยพรปีใหม่กันซิ
อื
เดี๋ยวนะ
ม
นี่จะใจดีจะทำแหล่ให้นะเนี่ย อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นการแหล่แบบสดๆไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเลยนะ นะครับอาจจะมีเคล็ดแรดคัดลาดบ้างๆนะขอขออภัยนะฮะ
โอ้ เคล็ดแรกเคล็ดลับ
อืมนะฮะ อ่านะโอเคนะครับ
อืม
โอเค จะขอย่อกลอน เป็นพร ปีใหม่ ให้ท่านทั้งหลายโปรด โปรดฟัง ให้ดีในปีเก่าผ่านไปเออนัก เออ นัก นักเด็ก นัก ปีใหม่เข้ามา ต้องเปลี่ยนหน้าตา ยิ้มกันเข้าไว้ อะไร มีทุกข์ ก็ทิ้งไปบ้าง อย่าเอามาวางในวันปีใหม่เนื้อ เริ่มชีวิต กันต่อเรื่อยไป เหมือนดวงสุรีชายขึ้นใหม่ ทุกวัน ไม่ว่าการงานเออ เออนัก นักนักเด็ก ไม่ว่าการเงิน มีสุขเหลือเกินให้เงินเต็มบ้าน ถ้าใครมีรักก็ขอให้รักแสนหวาน ถ้าใคร มีบ้านก็ขอให้บ้าน ร่มเย็น ถ้าใครมีคู่ ขอให้อยู่นานนาน ถ้าใคร โศกสันขอให้วัน ผ่านพ้น จะมีสุขได้ใจเรา ตัดกังวลปีใหม่ปีเก่าผ่านพ้น มาแล้วนะ ปีใหม่ปีนี้เป็นปีกระต่ายขอให้มีความสดใส ที่ได้พัน ประนานขอให้มีความสุข อยู่ทุก เวลา ให้สุขทั่วหน้า นะครับ แฟนแฟน